ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพา เอฟ ซี เที่ยวรอบบ้านนะครับ จะพา เอฟ ซี เที่ยวรอบบ้านเนาะ อืม เที่ยวรอบบ้าน เที่ยว เที่ยวบ้านกกอกยามเช้า อืม ยามเช้านะครับ ยามเช้า ว่ามีอะไรนะครับ เนาะ นี่ก็รถขายหมูนะครับ รถขายหมูนะครับ รถขายเนื้อหมู รถขายเนื้อหมูนะครับ อืม เที่ยวนะครับ ดู คน ติดตาม บ้านกกอก เอฟ ซี ติดตาม รู้จักกันหมดทุกซอยทุกบ้านนะครับ อืม ตาก็จะให้ไปดูมะพร้าวตานะ ดกมากครับ ดกมาก เดี๋ยวไปเที่ยวกับตานะครับ เที่ยวหมู่บ้านกับตานะครับ ย้อนแสง ย้อนแสง ย้อนแสงนะครับ เที่ยวรอบหมู่บ้านนะครับ ย้อนแสง ย้อนแสงครับ ย้อนแสงครับ ย้อนแสงไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตากลับกล้องก่อนครับ ตากลับกล้องก่อนครับ กลับกล้องก่อนครับ <coughs> นี่เป็นซอยครับ เป็นซอย เป็นซอยกลางหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวจะจะไปซอยที่รอบหมู่บ้านนะครับ อ่า ซอยลึกลับ เขาเรียกซอยลึกลับนะครับ เนาะ อืม ไปกันนะครับ ไปกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้าน เดี๋ยวจะพาเที่ยว เที่ยวซอยนะครับ พาเที่ยวซอยลึกลับ จะพาเที่ยวซอยลึกลับ ซอยลึกลับ เข้าไปแล้วครับ เข้าไปแล้วตรงนี้นะครับ นี่แหละซอยนะครับ เป็นซอยลึกลับ โอ้โห เส้นทางไม่ธรรมดานะครับนะ ลายตาหน่อยนะลายตาหน่อยนะเพราะ เพราะ เพราะอะไรครับ อ่า ถนนไม่ไม่ดีนะครับนะ ถนนไม่ดี อืม ถนนไม่ดี นี่ก็เป็นภูเขาหินเหล็กไฟนะครับเนาะ นะภูเขาหินเหล็กไฟนะครับ อยู่ ติดกับซอยลึกลับ นะติดกับซอยลึกลับนะครับ อืม แต่ ตั้งแต่น้องชมพู่ยังไม่ได้เสียชีวิตยังไม่ได้ตายครับ ตรงนี้ยังไม่ได้เทพื้นนะครับยังไม่ยังไม่เทพื้นเลยนะครับ นะ ยังไม่มีถนนคอนกรีตนะครับ แต่ที่นี้แล้ว พอมีปัญหาแล้ว เขาก็มาทำคอนกรีตนะ ทำถนนคอนกรีต นะ อืม เป็นป่าแต่ก่อนยิ่งเป็นป่ากว่านี้นะครับเนาะ สามสี่ปีที่ผ่านมานะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นทางขึ้นเขาภูเหล็กไฟครับ นะตรงนี้นะครับ ที่สวนยางแห่งนี้ครับ จะเป็นเส้นทางขึ้นเขา ไม่ว่าจะเป็นรถใครมาใครมาจะมาจอดตรงนี้นะครับเนาะจอดตรงนี้แล้วก็ แล้วก็เดินขึ้นนะครับแล้วก็เดินขึ้นนะครับ จอดตรงนี้แล้วก็เดินขึ้น เพราะว่ารถไม่สามารถจะขึ้นไปได้ อยู่แค่นี้นะครับเนาะอยู่แค่นี้เนาะอืมแล้วก็เดินขึ้นนะ แล้วก็เดินขึ้น มันอยู่ระหว่างนะครับ มาตรงนี้มันอยู่ระหว่าง บ้านแม่น้อง สวนมันใหญ่ใหญ่จำลอง นี่ก็เป็นซอยกลางนะครับเป็นซอยกลางนะ วันนี้ตาพา เที่ยวให้ดูครับนะ นั่นก็เป็นภูเขาครับ แต่ไม่ดีสักหน่อยเนาะเพราะ ภาพมันสั่นเนาะนะกล้องมันสั่น เขาพายเอกครับ กล้องมันสั่น ตาขี่สามล้อ ตาขี่สามล้อนะครับเนาะ ว่าจะลงซอยกลางไม่ลงแล้วนะไม่ลงแล้ว ไม่ลงแล้ว ก็ นี่แหละ ความโด่งดังแต่ก่อนความโด่งดังแต่ก่อนมัน มันขึ้นอยู่กับหมู่บ้านแห่งนี้เนาะสื่อมวลชนเข้ามาโอ้ยเนาะเราได้รู้จักกันอะไรเยอะแยะนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็ป่าตรงนี้นะครับเนาะ แต่ก่อนมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านแม่น้องครับจะมีบ้านอีกหลังหนึ่ง ตั้งแต่เกิดปัญหา ตั้งแต่เกิดปัญหาเขาก็รื้อหนีนะครับเนาะ เขาก็รื้อหนีนะ ทุกวันเขาไม่อยู่เหลือเหลือแค่เรา เหลือแค่อะไร ของข้าวนะครับ อุ้ย ตายแล้ว มันมากนะอืม ลงมานี้ก็บ้านตานะครับ บ้านตา บ้านตายาย เขาก็ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไปเลยนะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับ นะขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ